โอเคก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป SkibiVerse อีกเช่นเคยนะฮะก็เรียกได้ว่าคลิปในวันนี้ค่อนข้างจะเยอะนะก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนหาตัวของ speaker เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรนะแต่ว่าผมจะเรียกมันว่า Speaker Strider แล้วกันก็ตัวของ Speaker Strider นะฮะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างหาง่ายแล้วก็เอาตรงๆมันค่อนข้างกระจอกนะแต่ว่ามันมีมากๆเลยวันนี้นะฮะเราก็เลยจะมาสอนหากันนะโอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็อย่างแรกเลยนะฮะถ้าเกิดคุณยังเป็นตัวละคร Skibidi Toilet อยู่นะผมก็แนะนำให้คุณเนี่ยไปทำการเปลี่ยนตัวละครให้กลายเป็นทีม Cameraman ก่อนแล้วก็ให้ทำการมากดรับ quest ตรงนี้นะก็ให้ทำการรับ quest ตัวของนี่ Speaker ตรงนี้พอกดเลือกมาแล้วก็ทำการกด start ไปโอเคแล้วพอ start แล้วนะฮะก็ให้ตามผมมาเลยนะเราจะมาเริ่มจากตรงกลาง map กันเลยนะฮะก็อย่างแรกเลยให้คุณเนี่ยเดินเข้าไปตรงซอยตรงนู้นนะก็คือซอยเนี่ยมันจะมีสองตึกอยู่ข้างๆแบบนี้เป็นตึกหน้าตาประมาณนี้นะฮะก็ตึกอันนึงเนี่ยมันจะค่อนข้างเหลี่ยมๆหน่อยแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะแบบเหลี่ยมเตอะเลยนะ <laughs> โอเคพอเข้ามาตรงนี้แล้วนะฮะก็ให้ทำการเดินเข้าซอยไปเลย แล้วจากนั้นก็ทำการเลี้ยวขวา แล้วพอเดินไปถึงทางแยกอีกทางหนึ่งนะฮะก็ทำการเลี้ยวซ้ายไป แล้วคุณก็จะมาเจอกับตรงนี้นะฮะเป็นแบบแม่น้ำสักอย่างหนึ่งนะก็ให้คุณเนี่ยทำการเดินมาตรง สุดเลยแล้วก็ ตรงข้างล่างนะฮะคุณจะเห็นทางเข้าอยู่ตรงนี้นะก็ให้คุณเนี่ยทำการโดดลงมาแล้วก็เข้าไปเลย แล้วก็ทำการเลี้ยวขวามาแล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ ซ้ายอีกรอบหนึ่งแล้วคุณก็เจอกับตัวนี้นะฮะเป็นแบบ เอ็น พี ซี นะก็จะเป็นตัวของ Speaker Strider ก็กด Interact ไป แล้วมันก็จะพูดแบบบลาบลาอีกรอบหนึ่งแล้วก็กด I find it โอเคก็ภารกิจต่อไปของเรานะฮะคือเราเนี่ยจะต้องไปทำการหาแผ่น ซี ดี ก็ให้เราเนี่ยทำการวาร์ปกลับไปที่ hub โอเคแล้วพอวาร์ปกลับมาแล้วนะฮะก็ให้ทำการเดินมาตรงตึกสีแดงตรงนี้ตึกที่มีประตูสีแดงนะแล้วก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลย ก็ให้ทำการเดินเข้ามาที่ข้างๆตึกตรงฝั่งซ้ายนะ แล้วคุณก็จะเจอกับทางเข้าตรงนี้ให้ทำการเลี้ยวขวาไปแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าประตู แล้วคุณก็จะมาเจอกับนี่ ซี ดี เอ่อลิกโลนะฮะถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆนะ ซี ดี ลิกโลอยู่นี่ก็ทำการกด collect ไปแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราก็ได้ตัวของ Speaker Strider มาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ให้ดูกันเคลียร์มาที่กว้างๆหน่อยแล้วก็ทำการกดแปลงร่างมาปึ๊บแล้วก็ปึ๊บเรียบร้อยและนี่ก็คือหน้าตาของ Speaker Strider พร้อมกับเพลงติดลิขสิทธิ์นะฮะปิดเพลงแป๊บหนึ่งโอเคหน้าตาเขาจะประมาณนี้เลยนะเป็นตัวที่ค่อนข้างใหญ่และก็เด่นมากๆเลยแต่ว่าความสามารถเขาผมบอกเลยว่าค่อนข้างกระจอกนะคือ damage อันเดียวที่เขามีเนี่ยคือเป็น skill จูนหรืออะไรสักอย่างตรงนี้นะซึ่งถ้าเกิดเรา เอา skill เนี้ยไปใช้ใส่โถส้วมเนี่ยมันจะทำ damage กับโถส้วมทีละนิดทีละหน่อยนะซึ่งมันก็จะทำไปเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันช้ามากเลยก็ต้องรอเวลาไปสักพักหนึ่งเลยนะกว่าจะทำเสร็จคือมันค่อนข้างกากอะคือแบบความสามารถหลักของตัวนี้เลยนะฮะคือมันจะมีเพลงเปิดตลอดเวลานะเนี่ย ซึ่งคุณก็สามารถเอาเพลงนี้ไปเปิดกรอกหูคนอื่นได้นะแบบว่าพี่ไททันพี่อยากฟังเพลงแบบ Everybody want to rule this world ไหมเนี่ยเพลงโคตรเพราะเลยนะพี่ <laughs> แต่ผมเปิดไม่ได้มันติดลิขสิทธิ์ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับความสามารถตัวนี้นะเน้นแบบกวนตีนคนอื่นเขาไม่เน้นแบบใช้งานสักเท่าไหร่นะประมาณนี้สำหรับคลิปที่สองของ SkibiVerse ในวันนี้โอเคแล้วก็ไปต่อที่คลิปที่สามกันเลยดีกว่าก็ถ้าเกิดใครแบบเพิ่งมาดูหลังจากคลิปนี้อัพไป สองสาม วันนะฮะก็สามารถหาดูคลิปอื่นได้ในช่องผมเลยนะผมจะสอนหาแบบทุกตัวเลย